เป็นพนักงานบริษัทอนุมัติไวมาที่ตี๋รถสวยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับโตโต้นะคะที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองแล้ววันนี้นะโตโต้ก็ดีใจมากเลยได้มาทำการส่งมอบรถเพื่อนสมัยเรียน
ตั้งแต่อนุบาลอะเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาไปได้มาทำการส่งมอบรถเพื่อนสมัยเรียนสวัสดีเพื่อนด้วยนะคะวันนี้ รู้จักโชว์รูมตี๋รถสวยได้ยังไง
อ่ะก็เพราะเพื่อนนั่นแหละ
ใช่ไหม
อ่าเพื่อน
สนิทมาก
ใช่
ตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
อนุบาล
อนุบาลเลยใช่ไหมเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลนะมาเลือกใช้บริการนะคะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเนาะเออลองถามนิดนึงไม่ใช่แค่ว่าเป็นเพื่อนนะวันที่เข้ามาจองรถเนี่ยทางตี๋รถสวยเนี่ยเขาได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรไหม
อ่ะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรข้อแนะนำดีมากแล้วก็จัดฟรีฮะ
จัดไฟแนนซ์ฟรีเลย
ใช่
จัดไฟแนนซ์เร็วไหม
เร็วมากสองวันเอง
สองวันผ่านเลย
ใช่ดีใจนะเธอจะมีที่ไหนแบบเร็วได้ขนาดนี้
สุดยอดเลยแนะนำคนทางบ้านหน่อยได้ไหมอยากให้แนะนำคนทางบ้านนิดนึงว่าถ้าเขาอยากจะได้รถมือสองเนี่ยเขาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยลองลองบอกคนทางบ้านหน่อย
ถ้าเกิดเป็นผ่าน Facebook ก็ลองเลื่อนผ่านแล้วก็เข้ามาดูนะคะมีรถหลายคันหลายอย่างหลายยี่ห้อคนแนะนำดีมาก
รถสวยไหม อ่ะ
รถสวยทุกคัน
สวยทุกคันตามการันตีเลยแล้ววันนี้ทางโชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยเขาได้มอบโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับเดือนนี้เลยก็คือดูแลหลังการขายนะคะเป็นบริการซ่อมศูนย์ให้เลยสองปีหรือ สองหมื่น กิโลถ้ารถเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็คือเอาเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจนะเธอบางศูนย์ไม่มีนะอย่างเงี้ย
ใช่ไหมก็คืออุ่นใจมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ออกรถเห็นว่าจะกลับบ้านต่างจังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ผ่านเลยด้วย
ช่วงปีใหม่ โอ้โหเป็นไงสุดยอดเลยไหมง่ายนิดเดียวนะคะแค่มีเครดิตที่ดีนะคะก็สามารถมาออกรถฟรีดาวน์ที่ตี๋รถสวยได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะแล้วก็ขอให้ออกรถไปเฮงๆรวยๆเนาะขนเงินขนทองตั้งใจทำงานนะโอเคไว้มีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเธอ